ครับ มาอยู่คนบ้านบัวงาม Channel นะครับ วันนี้จะพามาดูอันนาโนนะครับ นี่นะครับ
ไม่บอก ไม่ต้องถาม ไม่บอก
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนนะครับ เป็นสวนนะครับ อัน <laughs> พ่อแม็กนะครับ อันนี้ก็เป็นบักฮุ่ง บักฮุ่งนะครับนะ บักฮุ่ง อันนี้บักม่วงมันนะครับ นี่ครับ ม่วงมัน อันนี้ม่วงแอปเปิลครับพี่น้อง อันนี้ต้นคริสต์มาส นี่แหละครับ มีขั้นตะวันอยู่นี่นะครับ ตะวัน นี่นะครับ อันนี้ดอกทานตะวันกะแห้งแล้วเด้อครับ หม่องนั่งเล่นนะครับ โรงจอดรถนะครับ นั่งครับ โอ้ เหนื่อยเลยครับ กล้องกะสิสั่นแหน่นะครับ นี่ ห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับ หม่องนี้ก็จะต้องใช้ครับ อันนี้ห้องนอนนะครับ นอนนาครับวันนี้ บางมื้อก็นอนในบ้านนะครับ นี่เป็นสวนนะครับ บักพร้าวก็มีนะครับ นี่ พร้าว นี่นะครับ สวนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ